นึงถ้าไม่มีใครสนใจเขาเดี๋ยวเขาก็จะเอ้ยพอแล้ว
โอ้ย
โอ้ยเมื่อกี้หมัดสวยนะครับหมัดตรงสวยมากเลย ไปเรียนมาที่ไหนครับเนี่ย
สำนักวัดยงชุน
ชุนเหรอหย่งชุนเหรอหย่งชุนเหรอ เฮ้ยผิวด้วย
ลุม ลุมเลยเจลุม
ผิวเหรอ
อ่ะกูว่าตาย
เสร็จนี้ทำอะไรต่อพี่
อันนี้เหรอก็เดี๋ยวแยกย้ายแล้ว
โอ้ยโดนแทงกันไหมเนี่ย
นี่ไง
วันนี้น่าจะไม่ทันไง airdrop ไง
โอ้ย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 
หนีเหรอ ในสมรภูมิรบไม่มีคำว่าหนี
airdrop เราก็จับกลุ่มกันไม่ได้นี่
ในสมรภูมิรบไม่มีคำว่าถอน
ทีมสามได้
ในสมรภูมิรบไม่มีคำว่าหลบ
แล้วเราก็จะไป teaming กันอีกที
ใจ
โอ้ยมันมีคนที
โอ้ยเจ็บเจ็บมาก
เยอะ ในนั้นน่ะ
double damage เจ็บมาก
มาดิ วะ
เราจะเล่นอะไรกับประชาชนเลย
ใช่ใช่ไปเล่นเพื่อความสนุก
นี่ไงหมัดตรง นี่ไงโดน
ใครยังไม่มีรถโล
โดนเป็นชุดโดนเป็นชุด
เอ่อตอนนี้เราจะฝั่งเราแล้วมั้ง
โดนเป็นชุดเอาดีกลัวกลัว
มาดิวะ ไม่เอ้ยโมโหแล้วนะ
โอ้ย
มาดิ
ของอาวุธแล้ว
มาพี่เจ มาดิวะ
เอ้ยนักเรียนไม่ใช่หรอเอ้ยเป็นนักเลงแล้วนะเอ้ยใจเย็นเอ้ย
รปภห้ามหน่อยครับรปภ
ใจเย็นใจเย็นเอ้ย
รปภครับครับ
เอาเป็นนักเลงแล้ว นักเรียนเอ้ยใจเย็น
มาพี่พี่ทีโดนประตูหนีบตายครับ
นักเลงนักเรียนนักเลงเขาไม่ได้กันถึงตาย
พี่ทีโดนประตูหนีบตายครับโง่ครับ
เห็นเราหวดเต็มข้อเลย
โอ้ยผ้าเช็ดเท้าลายนี่สวยจัง กุศล
แรงโพด
ธรรมาอกุศลธรรมา และในวันนี้เรามาร่วมเคารพศพของพี่เลียที ขอให้พี่เลียทีไปสู่สุคติ กรรมใดที่พี่เลียทีเคยทำเราจะอภัยให้มัน ขอให้ชาติหน้า พี่เลียทีไม่เกิดมาเป็นคนชั่วแป๊บหนึ่งยกมือไหว้ก่อน ขอให้ชาติหน้าวิญญาณของพี่เลียที บริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นยองใย ขอให้พี่เลียทีไม่ไปทำชั่วที่ไหนอีก ขอให้ จิตใจของพี่เลียทีและดวงวิญญาณนั้น ไปสู่ปรโลก ไปสู่นรกภูมิ ชั้นที่เก้า ชาติหน้า ถ้ามีจริง ขอให้สิ่งที่พี่เลียทีทำทั้งหมดนั้นกลับไปเป็นเวรเป็นกรรมของพี่เลียที ขอให้รอบนี้ตายดี แบบไม่ต้องมีป่วงกรรมใดๆต่อกันอีกครับ สาธุ คุณหมอคะศพเขาอยู่นี่ครับ นี่
เอออันนี้ อันนี้เขาเป็นอะไรเหรอครับ
เขาโดนประตูหนีบตายครับ ประตูเป็นอะไรไม่รู้หนีบเขาอึกแล้วเขาก็ล้มเลยครับ
อ๋อเลยครับ
ครับ คุณหมอเป่าอะไรครับ
คุณหมอกระเป๋าหนึ่งสามแปดหนึ่ง
เอาดีเอ็กให้เขาด้วยครับ
ได้ครับ
แปดร้อยกับแปดร้อย
พี่ผู้ชายเรียกอะไรครับ
หนึ่งห้าห้าสองครับ
พอแล้วครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ไอ้แสบเอ้ยเอากันถึงตายเลยเหรอไอ้แสบ
บอสพี่ทีต่อยหน้าบอสพี่ทีต่อยหน้า
โอ้แต่เราเราเล่นเขาซะสลบเลยนะ เราให้อภัยกันได้ไหม
เราให้
รู้แพ้รู้แพ้รู้ชนะ
เราแค่ให้อภัยเรา
ใช่รู้อภัย
move on ออกจากที่สิ่งที่มันเกิดขึ้น ให้อภัยกัน
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
ใครอะ
ไอ้น้อยไอ้น้อย
ไอ้น้อยไอ้น้อย